นะคะ วันนี้วันที่ 5 สิงหาคมนะคะ พุทธศักราช 2564 นะคะ ยังคงเป็นการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะคะเนาะช่วงนี้ก็แพร่ระบาดอย่างหนักก็อยากให้เด็กๆทุกคนเนี่ยดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองนะคะหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพของตนเองแล้วก็คนที่รักด้วยนะคะ แต่ว่าที่ขาดไม่ได้ก็คืออย่าลืมเรื่องของการเรียนนะคะ ถ้าเด็กๆไม่ได้เรียนสดก็สามารถดูผ่านช่อง YouTube นะคะครูจะอัดคลิปวิดีโอเนี่ยแล้วก็อัพลง YouTube นะคะ ในช่องภาษาไทยครูปีใหม่นะคะเด็กๆก็สามารถไปสืบค้นหาความรู้เพิ่มเติมได้นะคะครูอัพไว้ที่นั่นเนี่ยทุกวิดีโอนะคะเนาะมาในระดับชั้นม.3 วันนี้นะคะ จะไม่ได้เขียนตามคำบอกเนาะเหมือนทุกวันนะคะเนาะเพราะว่าใช้เวลาค่อนข้างพอสมควร เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มเรียนในส่วนของหลักภาษาขออนุญาตแชร์สไลด์นะคะเด็กๆอย่าลืมพิมพ์ชื่อตัวเองในช่องแชทนะคะ อย่าลืมพิมพ์ชื่อตัวเองในช่องแชท เห็นหน้าจอครูแล้วใช่ไหมคะ เห็นหน้าจอครูใช่ไหมคะเด็กๆตอบครูหนึ่งคนลูกเห็นใช่ไหมคะ
เห็นครับ
โอเค เดี๋ยวทำไมหน้าจอขึ้นอันนี้ ที่พอดีครูนี่อยู่ ดูนะคะ วันนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของหลักภาษานะคะเนาะหลักภาษาที่เราจะได้เรียนกันนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของคำไทยแท้และคำที่ยืมมาจากภาษาต่างประเทศนะคะ บางคนบอกว่าครูขาตอนม.2 ก็เรียนค่ะนะคะ จริงใช่ม.2 เราก็เรียนนะคะม.3 เนี่ยก็จะเป็นการทบทวนความรู้เดิม แล้วก็เพิ่มเติมความรู้ใหม่ลงไปนะคะเนาะวันนี้เราจะเรียนเรื่องของคำไทยแท้และคำที่ยืมมาจากภาษาต่างประเทศนะคะ ก็จะค่อนข้างหลากหลายภาษานะคะ จะบอกว่าคำที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่คำไทยแท้ทั้งหมด เพราะว่าถ้าเกิดคำไทยแท้ทั้งหมดเนี่ยคำมันจะน้อยมากนะคะ ก็มีการหยิบยืมภาษาอื่นๆเนี่ยเข้ามาใช้ ถามว่าภาษาต่างประเทศเนี่ยเข้ามาได้อย่างไรนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศาสนา การติดต่อค้าขายนะคะ หรือว่าการคมนาคมต่างๆนะคะ หรือว่าการส่งบุตรหลานไปเรียนยังต่างประเทศเพื่อรับนำภาษาเนี่ยกลับเข้ามาพัฒนาประเทศไทยของเรานะคะ ถ้าเด็กๆเคยดูหนังประวัติศาสตร์นะคะ ก็จะเห็นว่ามีการค้าขายกันนะคะ ในขอบชายแดนในขอบพื้นที่นะคะ ก็จะมีเรื่องของภาษาที่เข้ามาด้วยนะคะ นอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของแบบวัฒนธรรมต่างๆนะคะ ที่เรารับอิทธิพลเข้ามาด้วยนะคะเนาะเรามาดูก่อนที่เราจะเรียนเรื่องภาษาต่างประเทศเนี่ย เรามาดูลักษณะของคำไทยแท้ก่อนนะคะเนาะเด็กๆดูตามสไลด์ของครูนะคะ เรามาดูกันว่าคำไทยแท้เราเนี่ยเป็นคนไทยแต่ว่าดูซิว่าเราเนี่ยรู้จักคำไทยแท้ดีมากแค่ไหนนะคะเนาะลองดูเนาะ เดี๋ยวครูกดอันนี้ไปลูก ครูมักจะมีปัญหากับโน้ตบุ๊กครูเป็นประจำเนื่องจากว่าใส่ข้อมูลไว้ค่อนข้างเยอะนะคะเนาะเด็กๆดูข้อสังเกตของคำไทยแท้คำไทยแท้เนี่ยจะเป็นคำที่ง่ายๆไม่มีตัวการันไม่ได้สะกดแบบคือสะกดตรงตามมาตราไม่มีตัวการันไม่มีตัวแบบตัวยากๆกับลูกทอนางมนโททอทอทอผู้เท่าอะไรเงี้ยนะคะคำไทยแท้เนี่ยจะไม่ค่อยปรากฏนะคะ แต่อันนี้เนี่ยจะมีข้อสังเกตนะคะ จะมีข้อสังเกตที่คำไทยแท้ ไม่มีตัวการันนะคะหนึ่งนะคำไทยแท้เนี่ยไม่มีตัวการันยกเว้นคำต่อไปนี้นะคะเนาะอันนี้เป็นข้อยกเว้นนะคะคำไทยแท้จะไม่มีตัวการันถ้าเราเจอตัวการันเนี่ยเราสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าไม่ใช่คำที่เป็นคำไทยแท้นะคะยกเว้นคำนี้คำว่าผิผิวะ นะคะหรือว่าคำว่าผีนะคะอันนี้เป็นคำศัพท์โบราณปัจจุบันเนี่ยไม่นิยมใช้แล้วนะคะแปลว่าหากว่าแม้ว่านะคะคำว่ามาคำนี้เนี่ยจะไม่ค่อยเจอเลยนะคะคำว่ามาเนี่ยจะไม่ค่อยเจอแปลว่าผีแปลว่ายักษ์แปลว่าอะมนุษย์ที่ไม่ใช่มนุษย์อะค่ะเนาะมานะคะคำว่าเยีย เยียในที่นี้ไม่ใช่เยียในภาษาอังกฤษที่แปลว่าปีนะคะเนาะแต่เยียในที่นี้แปลว่างามยิ่งงามเพลิดพลิ้งนะคะคำที่ครูยกตัวอย่างมา3คำนี้เป็นคำไทยแท้ที่มีตัวการันนะคะส่วนคำอื่นๆที่มีตัวการันเนี่ยไม่ใช่คำไทยแท้นะคะเด็กลองสังเกตชื่อตัวเองก็ได้ชื่อของเด็กส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นคำที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤตจะเป็นส่วนใหญ่นะคะชื่อคนที่เป็นคำที่เป็นคนไทยแท้ๆเนี่ยน้อยมากนะคะน้อยมากเนาะ จากนั้นต่อไปนะคะ2ข้อสังเกตของคำไทยแท้ที่2เนาะคำนั้นเนี่ยจะสะกดตรงตามมาตราตรงตามมาตราหมายความว่าอะไรถ้าเราบอกว่าตัวสะกดเนี่ยสะกดด้วยแม่กก คำที่เป็นตัวสะกดคำนั้นก็จะต้องสะกดด้วยกอไก่ แต่ถ้าเราบอกว่าคำว่าเมฆสมมติคำว่าเมฆนะสระเอมอม้าคอระฆังคอระฆังเนี่ยออกเสียงกอไก่คอระฆังออกเสียงกอไก่ นะคะอยู่ในมาตราสะกดแม่กกแต่สะกดไม่ตรงตามมาตราแสดงว่าคำนี้ไม่ใช่คำไทยแท้นะคะคำที่สะกดตรงตามมาตราก็คือใช้กอไก่บอใบไม้ดอเด็กนอหนูมอม้ายอยักษ์วอแหวนงองูเป็นตัวสะกด นะคะอันนี้จะเป็นคำไทยแท้ยกเว้น คำว่าอรชรอรชรเนี่ยแปลว่าหญิงงามหญิงสวยนะคะเป็นคำไทยแท้ที่แผลงมาจากคำว่าออนชร แผลงมาจากคำว่าออนชรเป็นคำว่าอรชรนะคะคำนี้จึงเป็นคำไทยแท้ หนึ่งนะเมื่อกี้ข้อหนึ่งบอกว่าไม่มีตัวการันข้อสองสะกดตรงตามมาตรานะคะอ่ะดูต่อไป สามส่วนมากเป็นคำพยางค์เดียวส่วนมากเป็นคำพยางค์เดียวแปลว่า มีความหมายชั้นเดียวก็คือเป็นคำง่ายๆเป็นคำศัพท์ง่ายๆที่ใช้เรียกบุคคลเรียกคนสัตว์สิ่งของคำแสดงความรู้สึกแสดงอารมณ์หรือว่าเป็นคำขยายนะคะโดยที่ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นคำโดดก็คือคำพยางค์เดียวที่มีความหมายนะคะตัวอย่างเช่นคำนามเช่นพ่อแม่แมวม้าไก่จานบ้านลมไฟ อันนี้ตัวอย่างเนาะส่วนใหญ่เนี่ยเด็กจะเห็นว่ามันเป็นคำที่อยู่ในชีวิตประจำวันเป็นคำง่ายๆที่อยู่ในชีวิตประจำวันนะคะคำสรรพนามที่เป็นคำไทยแท้เช่นผมฉันคุณเธอแกเขามัน นะคะอันนี้จะเป็นคำไทยแท้คำกริยาเช่นนั่งนอนกินดื่มเขียนพูด นะคะเนาะอันนี้ก็เป็นคำไทยแท้คำวิเศษที่เป็นคำไทยแท้ได้แก่คำว่าอ่อนนุ่มสูงต่ำเขียวเล็กหอมดำขาวพวกนี้นะคะใช่หมด จากนั้นต่อไปคำบุพบท ได้แก่คำว่าเช่นแห่งของข้างริมบนเหนือบนใต้ออกตก นะคะพวกนี้ล้วนแต่เป็นคำบุพบทนะคะที่เป็นคำไทยแท้จากนั้นคำสันธานเอาไว้เชื่อมประโยคเช่นคำว่าแต่คำว่าก็คำว่าถ้าแม้เพราะจึง เพราะฉะนั้นจึงอะไรพวกนี้นะคะก็เนาะก็จะเป็นคำสันธานที่เป็นลักษณะของคำไทยแท้นะคะคำอุทานแสดงอารมณ์ความรู้สึกต่างๆเอ๊ะอ้ออ้าวอุ๊ยโอ๊ยแหมนะคะเป็นคำไทยแท้เนาะต่อไป ก่อนที่เราจะเรียนคำที่มาจากภาษาต่างประเทศเนาะอย่างที่บอกว่าจะต้องเรียนคำไทยแท้ก่อนนะคะดูข้อยกเว้นข้อยกเว้นของคำไทยแท้เขาบอกว่าคำไทยแท้บางคำเนี่ยมีหลายพยางค์ เพราะสาเหตุต่อไปนี้ 1 เรื่องของการกลมกลืนเสียงกลมกลืนเสียงคือจะบอกว่าคนไทยเนี่ยไม่ชอบการออกเสียงที่มันออกเสียงยากๆออกเสียงยากๆคนไทยไม่ชอบนะคะคนไทยก็จะมีการกลืนเสียงกลมกลืนเสียงเข้าไปเพื่อให้เสียงเนี่ยมันออกง่ายขึ้นนะคะเนาะการกลมกลืนเสียงได้แก่การผสานเสียงของท้ายคำหน้ากับคำหลังนะคะเช่นอย่างไร เราจะไม่ได้ใช้ว่าอย่างไรเนาะคนไทยมันจะพูดคำว่ายังไงยังไง อย่างนี้นะคะเป็นคำว่าอย่างนี้อย่างนี้นะคะอย่างนั้นก็จะเป็นคำว่าอย่างนั้น นะคะเนาะคำไทยเนี่ยก็คือยังไง อย่างนั้นอย่างนี้นะคะทีเดียวเป็นคำว่าเทียว นะคะเนาะแทนที่จะบอกว่าทีเดียวเลยนะคะก็เป็นเทียวนะคะเนาะอันนี้ข้อยกเว้นนะคะจากนั้นต่อไป
ครูหมายครับสวัสดีครับผมลืมผมขอโทษด้วยครับลืมสนิทเลยครับ
โอเคไม่เป็นไรครับเนาะเดี๋ยวอันไหนไม่ทันเดี๋ยวดูย้อนหลังนะครับ จากนั้นต่อไปขอไข่ข้อยกเว้นของคำไทยแท้นะคะข้อยกเว้นเนาะคำไทยแท้บางคำเนี่ยมีหลายพยางค์สาเหตุที่2ก็คือเรื่องของการกล่อนเสียง เมื่อกี้เราข้อหนึ่งข้อสังเกตข้อหนึ่งเนี่ยเราบอกว่าคำไทยแท้มันจะเป็นคำพยางค์เดียวแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคำพยางค์เดียวเนี่ยจะเป็นคำไทยแท้อย่างเดียวคำที่มากกว่า1พยางค์ก็เป็นคำไทยแท้ได้แต่ว่ามีการกล่อนเสียงนำมาใช้นะคะเนาะกล่อนเสียงเนาะจากคำว่าตาปูกลายเป็นคำว่าตะปูเพราะฉะนั้นคำว่าตะปูเนี่ยเป็นคำไทยแท้คำว่าตะปูเนี่ยเป็นคำไทยแท้ตาวัน นะคะหรือว่าภาษาอีสานก็อะไรตะเวน ตาเวนก็คือตะวันก็คือดวงอาทิตย์นะคะเนาะมีการกล่อนเสียงคำสองพยางค์เดิมเนี่ยจากคำสองพยางค์ นำมาเรียงกันภายหลังพูดเร็วๆเข้านะคะคำแรกก็จะถูกกล่อนลงจากตาวันก็จะกลายเป็นตะวันนะคะตัวขาบ คำแรกก็จะสั้นลงกลายเป็นคำว่าตะขาบนะคะจากนั้นต่อไปต้นเคียนก็จะเหลือเพียงคำว่าตะเคียนนะคะต้นเคียนต้นเคียนอาจจะพูดยากก็กลายเป็นคำว่าตะเคียนนะคะหมากม่วงนะคะหมากม่วงก็จะกล่อนเสียงกลายเป็นคำว่ามะม่วงนะคะคำว่าอันหนึ่ง อันหนึ่งนะคะพูดเร็วๆเข้าพูดเร็วๆเข้าก็จะกลายเป็นคำว่าอันหนึ่งนะคะเนาะอันนี้ข้อยกเว้นนะคะจากนั้นต่อไปข้อควายการแทรกคำ นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกลมกลืนคำนะคะการตัดเสียงคำแล้วก็การแทรกคำนะคะคือสันนิษฐานว่า เดิมเนี่ยคำพยางค์เดียวเนี่ยเรียงกันสองคำต่อมามีการแทรกเสียงสระอะ เข้าไปตรงกลางนะคะคำไทยเนี่ยตอนแรกเนี่ยอาจจะเป็นคำว่าลูกเดือก นะคะลูกเดือกมีการแทรกคำว่าอะลงไปเสียงสระอะลงไปนะคะจากลูกเดือกก็กลายเป็นลูกกระเดือก นึกออกไหมแทรกเสียงสระอะลงไปนะคะลูกดิ่งก็กลายเป็นลูกกระดิ่งอันนี้หลายพยางค์ก็จริงแต่ว่ายังเป็นคำไทยแท้อยู่นะคะลูกดุมนะคะแต่ในภาษาใต้เนาะภาษาใต้ก็ใช้คำว่าลูกดุมอยู่ก็คือลูกกระดุมนะคะลูกพรวนนะคะก็เป็นลูกกระพวนนะคะลูกท้อนก็คือลูกกระท้อนนะคะนกจิบก็คือนกกระจิบนะคะผักถินก็คือผักกระถิน นะคะผักเฉดก็คือผักกระเฉดถึงแม้จะมีหลายพยางค์แต่ก็ยังเป็นคำไทยแท้อยู่ดีถึงแม้จะมีหลายพยางค์แต่ก็ยังเป็นคำไทยแท้อยู่ดีเพราะมันเกิดจากการแทรกเสียงนะคะ จากนั้นต่อไปข้อสังเกตคำไทยแท้ข้อสังเกตคำไทยแท้จำไม่ได้ก็ต้องมีเทคนิคนะคะเนาะเทคนิคการจำเขาบอกว่าถ้าคำนั้นมีมากกว่าหนึ่งพยางค์ ถ้าคำนั้นมีมากกว่าหนึ่งพยางค์ให้ดูว่าเข้าหลักการของข้อนี้หรือไม่ เข้าหลักการนี้ไหมถ้าเข้าแสดงว่าเป็นคำไทยแท้ ดูนะคะถ้ามีมากกว่าหนึ่งพยางค์เนี่ยเมื่อกี้เราบอกแล้วว่าคำไทยแท้ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีหนึ่งพยางค์คำไทยแท้ส่วนใหญ่จะมีหนึ่งพยางค์แต่ว่ามีข้อสังเกตว่ามันไม่ใช่หนึ่งพยางค์ทุกคำเป็นคำไทยแท้หรือมันไม่ใช่คำหลายพยางค์ที่จะไม่ใช่คำไทยแท้นะคะมีหลายพยางค์ได้แต่ต้องดูข้อสังเกตแล้วก็เทคนิคการจำนะคะคำไทยแท้เนาะเขาบอกว่ามีคำว่ากระ หรือคำว่าประ เป็นพยางค์แรก เป็นพยางค์ที่หนึ่งนะ แล้วก็เมื่อตัดพยางค์แรก นะคะเมื่อตัดคำว่ากระ หรือคำว่าประออกแล้วคำที่เหลือยังมีความหมายเหมือนเดิม ยังมีความหมายเหมือนเดิมแสดงว่าอันนั้นเนี่ยเป็นคำไทยแท้อ่ะเด็กๆดูตัวอย่างนะคะคำว่ากระโดด คำว่ากระโดดอ่ะตัวอย่างเขาบอกอยู่แล้วตัดคำว่ากระออกเหลือคำว่าโดดรู้เรื่องเป็นคำไทยแท้ คำว่ากระบือ ตัดคำว่ากระออกเหลือคำว่าบือคำเดียว ไม่รู้เรื่องแสดงว่าไม่ใช่คำไทยแท้ นะคะอาจจะมาจากภาษาเขมรภาษาบาลีภาษาสันสกฤตก็ได้ นะคะคำว่าประเดี๋ยว คำว่าประเดี๋ยวนะคะเหลือคำว่าเดี๋ยวคำเดียวรู้เรื่องเป็นคำไทยแท้ คำว่าประจานตัดคำว่าประออกเหลือคำว่าจานคำเดียวบางคนบอกว่าครูขาคำว่าจานเนี่ยไม่ได้หมายถึงจานชามหรอคะจานชามไม่ใช่เนาะประจานในที่นี้เนี่ยมันจะเป็นคำว่าจานคำเดียวในที่นี้มันจะมีความหมายเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นเลยนะคะเพราะฉะนั้นจานกับประจานในที่นี้เขาไม่ได้ให้ความหมายเดียวกันจานในที่นี้จึงไม่ใช่คำไทย นะคะเนาะอย่างนี้เนาะหลักสังเกตของเขาง่ายๆ นะคะอ่ะจากนั้นต่อไปเทคนิคการจำต่อไปเขาบอกว่าคำนั้นพยางค์แรกมักจะมีเสียงสระอะ มักจะมีเสียงสระอะ ซึ่งเกิดจากการกล่อนเสียงให้สั้นลงเกิดจากการกล่อนเสียงให้สั้นลงเช่นคำว่าหมากม่วง กล่อนเสียงกลายเป็นคำว่ามะม่วงมะม่วงจึงเป็นคำไทย นะคะสาวไพ้ สาวไพ้นะคะกล่อนเสียงมาเป็นคำว่าสะไพ้นะคะเป็นคำไทย คำว่าสายดือกล่อนเสียงลงมาใส่เสียงสระอะกลายเป็นเสียงสระลงมาเป็นคำว่าสะดือ นะคะเนาะเป็นคำไทยเนาะอันนี้หลักสังเกตของคำไทยอีกนะคะ จากนั้นต่อไป ข้อสังเกตของคำไทยข้อที่4คำไทยแท้ข้อที่4นะ1บอกว่าไม่มีตัวการันใช่ไหมคะ2สะกดตรงตามมาตรา3เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะกล่อนเสียงใช่ไหมคะเนาะมีการกล่อนเสียงเนาะอาจจะมีมากกว่า1พยางค์ก็ได้แต่ว่าอาจจะกล่อนเสียงเพิ่มเสียงแทรกเสียงลงไปข้อ4บอกว่าคำไทยแท้มักจะไม่ปรากฏพยัญชนะต่อไปนี้ ในความรู้สึกครูรู้สึกว่ามันเป็นตัวพยัญชนะที่เขียนยาก เป็นตัวพยัญชนะที่เขียนยากมีตัวเชิงตัวเชิงคืออะไรนะคะตัวเชิงคือตรงนี้ตัวเชิงก็คือ ตัวเชิงก็คือตัวที่เขียนด้านล่างตรงนี้นะคะเนาะเขาเรียกตัวเชิงเนาะตัวที่มันห้อยลงมาตรงนี้นะคะเราเรียกว่าตัวเชิงเนาะคำไทยแท้จะไม่มีพยัญชนะต่อไปนี้ก็คือคอระฆัง นอเนนยอหญิงดอชดาตอประตักถอฐานทอนามุนโททอมุเท่าทอธงสอสลาสอฤษีลอจุลา และสระ ในที่นี้คือรึกับรือนะคะซึ่งส่วนมากจะใช้ในคำที่มาจากภาษาบาลีแล้วก็ภาษาสันสกฤตนะคะคำไทยแท้จะไม่ค่อยปรากฏพยัญชนะเหล่านี้เลยแต่ใดๆก็แล้วแต่ต้องมีข้อยกเว้นนะคะข้อยกเว้นก็จะคำเหล่านี้คำว่าค่า ใช้ตัวคอระฆังในการเขียนนะคะเมื่อกี้บอกว่าไม่ใช้คำพวกนี้เนาะคำพวกนี้ไม่ใช่คำไทยแท้แต่มีข้อยกเว้นข้อยกเว้นที่ยังคงเป็นคำไทยแท้แม้จะใช้ตัวพยัญชนะยากๆเหล่านี้ก็ตาม นะคะเนาะได้แก่คำว่าค่าคำว่าเคี่ยนคำว่าคล้อง คำว่าระฆัง คำว่าตะเข้ตะเข้ตะโขงอะค่ะไอ้พวกจระเข้พวกนี้เนาะคำว่ายวนคำว่าเท่าคำว่านะ คำว่านะเนาะนะวัดเจ็ดริ้วนะตัวนี้เป็นคำไทยแท้คำว่าทะนะคะทะสถิตในดวงใจไทยทั่วล่า ทะในที่นี้นะคะเป็นคำไทยแท้เนาะคำว่าเธอเป็นคำไทยแท้นะคะคำว่าธงคำว่าศอกศึกเศร้าใหญ่ยากนะคะจะสังเกตได้ว่าอย่างคำว่าเศร้าเนี่ยก็เป็นคำทั่วไม่แท้นะคะคำว่าใหญ่ก็เป็นอักษรนำนะคะเนาะเหล่านี้เนี่ยจริงๆมันจะปรากฏในภาษาบาลีสันสกฤตหรือไม่ก็ภาษาเขมรนะคะเนาะแต่อันนี้เป็นข้อยกเว้นที่ปรากฏในคำไทย นะคะเนาะเหล่านี้เนาะ ให้เด็กจำไว้เดี๋ยวอาจจะมีให้เด็กๆจดสรุปสักเล็กน้อยนะคะเนาะจากนั้นต่อไปอันนี้คำไทยแท้เนาะ อ่ะข้อที่5ข้อสังเกตของคำไทยแท้ ข้อสังเกตของคำไทยแท้เนาะ คำไทยแท้จะออกเสียงสระไอ นะคะจะไม่ใช้รูปไอ ไอก็คือใช้จะออกเสียงเป็นสระไออะค่ะเนาะเดี๋ยวดูตรงนี้ ออกเสียงเป็นสระไอ ออกเสียงสระไอตัวนี้จะไม่ใช้ ยอยักษ์จะไม่ใช้ไม้หันอากาศยอยักษ์ นะคะจะไม่ใช้ไม้หันอากาศยอยักษ์หรือจะไม่ใช้ที่มันเป็น สระไอไม้มลายทอทหารแล้วก็ยอยักษ์บางคนบอกว่าครูขาแล้วคำว่าไทยล่ะ เด็กๆดูนะคำว่าไทยใช่คำไทยแท้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย สระไอไม้มลายทอทหารยอยักษ์ นะคะเราบอกว่าเมื่อกี้เราบอกว่าคำที่เป็นคำไทยแท้เนี่ย คำที่เป็นคำไทยแท้เนี่ยจะใช้สระไอไม้มลาย นะคะคำที่ออกเสียงไม้มลายจะไม่ใช้รูปยอยักษ์ตัวนี้กับสระไอไม้มลายกับยอยักษ์นะคะสมมติเด็กเขียนคำว่าใจเป็นจอจานไม้หันอากาศยอยักษ์คำว่าใจคำนี้จะไม่ใช่คำไทยแท้ นะคะเนาะหรือใช้สระไอไม้มลายแล้วก็ตัวอะไรต่างๆกันแล้วแต่แล้วก็ใช้ยอยักษ์เช่นคำว่าไตรอะไรเงี้ยนะคะก็ไม่ใช่เนาะนะคะคำไทยที่ผสมด้วยสระไอไม้ม้วนจะมีทั้งหมด20คำเท่านั้น นะคะอันนี้เด็กๆน่าจะเคยได้ยินตั้งแต่เด็กๆนะคะผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคลอ เดี๋ยวแป๊บนึงครบก่อนนะคะ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใส่ใจเอาใส่ห่อมิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบเด็กๆสังเกตตัวสีฟ้านะคะดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง20ม้วนจำจงดี นะคะเนาะเด็กๆสังเกตนะจะบอกว่าอันนี้เนี่ยนอกจากเด็กๆจะช่วยท่องจำเรื่องของคำที่มาจากภาษาไทยแท้แล้วยังช่วยท่องจำในเรื่องของการเขียนคำ นะคะครูใช้ประจำ ถ้าครูไม่มั่นใจว่าคำนี้มันเป็นไม้ม้วนหรือไม้มลายนะคะครูก็จะจำว่าผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคอนะคะก็จะท่องจำว่าเฮ้ย มันอยู่ใน20คำนี้ไหมถ้าใช้ไม้ม้วนอยู่ใน20คำนี้นะคะก็ใช้ไม้ม้วนก็เขียนด้วยไม้ม้วนก็จะเขียนถูกถ้านอกเหนือไปจากนี้ก็จะใช้ไม้มาลายนะคะตอนครูเป็นเด็กครูมักจะเขียนคำว่าลำไยผิด ครูมักจะเขียนคำว่าลำไยผิดลำไยที่เป็นผลไม้เนาะมักจะเขียนผิดก็จะใช้วิธีการจำจากอันนี้ นะคะจำจากสระไอไม้ม้วนนะคะเพราะนอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นไม้มาลายทั้งหมดนะคะอีกหนึ่งคำที่ครูชอบเขียนผิดก็คือคำว่าหลงไหลหลงไหลเนี่ยครูชอบเขียนด้วยไม้มาลายนะคะเนาะซึ่งผิดเนาะหลงไหลต้องใช้ไม้ม้วนนะคะคำที่ผสมด้วยไม้ม้วน20คำนี้เป็นคำในภาษาไทยแท้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มเรียนภาษาแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเรียนภาษาคำที่มาจากภาษาต่างประเทศคำแรกนะคะเนาะภาษาแรกเนาะ เดี๋ยวลบก่อนนะคะอย่าลืมนะคนที่มาทีหลังก็พิมพ์ชื่อตัวเองในห้องแชทให้ครูด้วยนะคะเดี๋ยวครูจะไปตามเช็คชื่อตามหลังนะคะเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ คำภาษาแรกที่เราจะเรียนกันก็คือคำยืมที่มาจากภาษาบาลีเด็กๆมีความรู้พื้นฐานมาจากในเรื่องของการเรียนในชั้นประถมปลายนะคะแล้วก็ตอนเรียนม.1 ม.2 สิถ้าเกิดจำไม่ผิดนะคะเนาะเป็นม.2 นะคะวันนี้มาทบทวนความรู้เดิมภาษาบาลีเนี่ยมันจะใช้เทียบเคียงกับภาษาสันสกฤตคำในภาษาไทยเนี่ยจะเป็นคำที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤตเนี่ยเยอะมากนะคะเป็นคำที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤตเนี่ย เยอะเลยนะคะชื่อคนอะไรต่างๆเนี่ยก็บาลีภาษาสันสกฤตเยอะ นะคะพอนี้เสร็จปั๊บเนี่ยบาลีสันสกฤตเนี่ยมันจะมีข้อแตกต่างกันอยู่นะคะถ้าเป็นคำที่มาจากภาษาบาลีเนี่ยมันจะต้องมีตารางเทียบเคียงกะขะคะคะงะจะฉะชะชะงะนะคะจะต้องมีตารางเทียบเคียงแต่ถ้าสันสกฤตก็จะใช้วิธีการจดจำ นะคะเนาะจำเทคนิคบางอย่างครูเนี่ยก็อาจจะไม่ใช้วิธีการแบบจำแบบเป๊ะๆตารางขนาดนั้นครูจะมีเทคนิคการจำเล็กๆน้อยๆซึ่งเคยสอนไปแล้วตอนชั้นม.2 นะคะเดี๋ยวเราทบทวนดูซิว่าเราจะจำได้ไหมนะคะอ่ะคำยืมที่มาจากภาษาบาลีนะคะอ่ะลองดูก่อนเนาะอ่ะดูคำยืมที่มาจากภาษาบาลีนะคะข้อที่1นะคะข้อที่1เนาะเขาบอกว่าสะกดไม่ตรงตามมาตราเมื่อกี้คำไทยแท้เราบอกว่าสะกดตรงตามมาตรา สะกดตรงตามมาตราเนาะเป็นคำไทยแท้ใช่ไหมคะแต่นี้มาจากภาษาบาลี สะกดไม่ตรงตามมาตรา ไม่ตรงตามมาตรานะคะยกเว้นมีข้อยกเว้นนะคะยกเว้นคำที่มาจากอ่ะดูนะอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อ่ะ ยกเว้นเนาะใดๆก็แล้วแต่ทุกอย่างเนี่ยมันจะมีข้อยกเว้นเสมอถ้าเด็กดูมาเนาะคำที่สะกดไม่ตรงตามมาตรายกเว้นคำที่สะกดด้วยมาตรา แต่ว่าแปลงรูปได้ นะคะยกเว้นเนาะยกเว้นยกเว้นนะคะเนาะสะกดไม่ตรงตามมาตรา ยกเว้นคำที่มาจากมาตรา ที่สะกดตรงตามมาตราแต่ว่าเปลี่ยนแปลงรูปได้เช่นคำว่าโลก บางคนว่าครูขาโลกสะกดตรงตามมาตราอันนี้เป็นคำไทยแท้ใช่หรือไม่จริงๆโลกมาจากคำว่าโลกา กาย มาจากคำว่ากายานะคะซึ่งแปลว่าร่างกายนะคะเพราะฉะนั้นกายา โลกาโลกกับกายเนี่ยก็เป็นคำที่มาจากภาษาบาลี นะคะเป็นคำที่มาจากภาษาบาลีนะคะเนาะอ่ะคำที่มาจากภาษาบาลีพยัญชนะของบาลีจะมีทั้งหมด33ตัว พยัญชนะของบาลีนะคะมีทั้งหมด33ตัว เนาะมีทั้งหมด33ตัว อ่ะเรามาดูว่า33ตัวเนี่ยเขาอะไรยังไงบ้างนะคะ33ตัวเนี่ยเมื่อกี้ก็บอกแล้วว่าในภาษาบาลีเนี่ยมันจะถูกแบ่งเป็นวรรค นะคะมันจะถูกแบ่งเป็นวรรคกับถูกแบ่งเป็นแถวนะคะตรงนี้แนวนอนตรงนี้นะคะแถวสีชมพูเด็กเห็นสีชมพูเนาะแถววรรคกะ ตรงนี้เราจะเรียกว่าวรรคนะคะวรรคกะจะประกอบไปด้วยกอไก่จอขอไข่คอควายคอระฆังงองูเราเรียกว่าวรรคกะ นะคะวรรคที่สอง ในแต่ละวรรคจะมี5ตัวในแต่ละวรรคจะมี5ตัววรรคที่2คือวรรคจะ ได้แก่จอจานชอชิงชอช้างชอเชยยอหญิง นะคะเราเรียกว่าวรรคจะนะคะวรรคที่3เราเรียกว่าวรรคตะแต่ตะในที่นี้ใช้ตอปตักนะคะวรรคตะได้แก่ตอปตักถอฐานทอนางมุนโททอผู้เท่านอนีน นะคะวรรคต่อไปวรรคตะ แต่เป็นตอเต่านะคะวรรคที่ตัวพยัญชนะที่อยู่ในวรรคนี้ได้แก่ตอเต่าถอถุง ทอทหาร ทอธงแล้วก็นอหนู นะคะจากนั้นวรรคสุดท้ายวรรคปะ ตัวพยัญชนะที่อยู่ในวรรคนี้ได้แก่ปอปาผอพึ่ง ฟอพอพานพอสำเภาแล้วก็มอม้านะคะที่เหลือเศษวรรคคือเข้าวรรคกับใครไม่ได้นะคะก็จะมียอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนสอเสือลอหอหีบรอจุฬาแล้วก็ตัวอังตัวนี้นะคะในภาษาบาลีเนาะถ้าเกิดบาลีแบบแท้ๆที่ยังไม่ได้เปลี่ยนรูปเป็นภาษาไทยเนี่ยก็จะใส่ตัวอังนะคะ5 5 25ใช่ไหม5 5 25นะคะ25 26 27 28 29 30 31 32แล้วก็ตัวอังตัวนี้33นะคะมีทั้งหมด33ตัว มีทั้งหมด33ตัวนะคะแบ่งวรรคตามนี้เนาะ เดี๋ยวแป๊บนึง ดูนะคะเนาะ33ตัว33ตัวต่อไปนะคะดูนะคะเนาะแนวตั้งตรงนี้แนวตั้งนะคะเมื่อกี้ลืมบอกนะคะเนาะการใช้พยัญชนะวรรคเป็นตัวสะกดตัวตามเมื่อกี้แถวแนวนอนสีชมพูเราจะเรียกว่าวรรคกะวรรคจะวรรคตะวรรคตะวรรคปะนะคะแต่ถ้าเกิดแนวตั้งเด็กๆจะสังเกตเห็นเนาะดูตาม อันนี้ครู เดี๋ยวครูจะวาดตรงนี้นะคะแถวแนวตั้งตรงนี้นะคะเราจะได้เป็นแถวนะคะแถวนี้เนาะอันนี้แถวที่1อันนี้แถวที่2ก็คือแนวตั้งลงไปตรงนี้ นะคะเนาะแถว3แถว4แล้วก็แถว5มีทั้งหมด5แถวนะคะมีทั้งหมด5แถวตรงนี้เนาะ5แถวเสร็จปั๊บเขาจะมีตัวพยัญชนะที่เป็นตัวสะกด กับตัวตาม นะคะตัวสะกดกับตัวตามเนาะนี่ทบทวนความรู้เดิมนะคะตัวสะกดกับตัวตามนะคะแถวที่1เป็นตัวสะกดก็คือกอไก่จอจานตอประตักตอเต่า ปอปา เป็นตัวสะกด ตัวตาม ตัวสะกดก็คือตัวสะกดเนาะอ่ะเช่นครูบอกคำว่า ทุก คำว่าทุก คือทอทหารอ่ะดูนะอ่ะเดี๋ยวครูเขียนคำว่าทุก อ่ะอาจจะเขียนไม่สวยเนาะว่าใช้ไม้เขียนนะคะเนาะอ่ะ ครูเขียนคำว่าทุกนะคะ อ่ะดูนะคะครูจะให้เด็กๆดูระหว่างตัวสะกดกับตัวตามคืออะไรเนาะคำว่าทุกทอทหารเป็นพยัญชนะต้น ทอทหารเป็นพยัญชนะต้นดูนะคะทอทหารเป็นพยัญชนะต้นนะจากนั้นต่อไปตัวสะกดตัวสะกดที่อยู่ในแถวที่หนึ่งก็คือกอไก่ อันนี้เรียกตัวสะกดกอไก่นะคะตัวตามจะเป็นพยัญชนะกอไก่ก็ได้หรือจะเป็นขอไข่ก็ได้แต่อันนี้ในที่นี้คำว่าทุกขอไข่เป็นตัวตาม งงไหม ตัวสะกดก็คือกอไก่ตัวสะกดก็คือตัวกอไก่ ตัวตามก็คือตัวถัดไปตัวตามก็คือตัวถัดไปนะคะหรือถ้าเกิดจอจานสะกดจอจานสะกดอ่ะ ครูบอกคำว่า มัจฉา อ่ะครูบอกคำว่ามัจฉาดูคำนี้เนาะมัจฉาจอจานสะกด ดูนะคะ มัจฉาจอจานสะกด เด็กๆดูนะคะเนาะมัจฉาจอจานสะกดอยู่ในแถวที่หนึ่ง มัจฉาอยู่ในแถวที่หนึ่ง ก็คือจอจานสะกด จากนั้นต่อไปตัวตามตัวตามก็คือตัวฉอชิง ตัวตามก็คือตัวฉอชิงจริงๆตัวตามอาจจะเป็นจอจานก็ได้จะเป็นจอจานก็ได้หรือว่าจะเป็นฉอชิงก็ได้แต่นี้คำที่ครูยกตัวอย่างมาเนี่ยอาจจะเป็นตัวฉอชิงนะคะมัจฉาก็เป็นคำที่มาจากภาษาบาลี นะคะเนาะหรือจะเป็นตอประตักสะกดนะคะจริงๆเนี่ยอย่างคำว่าวุฒิคำว่าวุฒิเนี่ยถ้าเกิดคำไทยแท้คำที่บาลีเลยนะมันจะเขียนอย่างนี้ มันจะเขียนแบบนี้แล้วก็ แบบนี้ นะคะเนาะแล้วก็ตัดมาคำไทยก็จะไม่ใช้นะคะคนไทยบอกว่าเขียนยากเขียนไม่ได้หรอกก็จะตัดบางตัวออกไปนะคะเนาะก็จะเป็นแบบนั้นเนาะอ่ะไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆ อ่ะเดี๋ยวลบก่อนนะคะเนาะแถวหนึ่ง ตัวสะกดนะคะตัวที่หนึ่งแถวที่หนึ่ง อ่ะแถวที่หนึ่งสะกดนะคะตัวตามจะเป็นแถวที่หนึ่งก็ได้หรือว่าแถวที่สองก็ได้ ถ้าเกิดสมมุติว่า แถวที่สามตรงนี้เป็นตัวสะกดแถวที่สามเป็นตัวสะกดตัวตามก็จะเป็นแถวที่สามนะคะเนาะเขามีเครื่องหมายมาให้เนาะจะเป็นตัวที่สามหรือไม่ก็ตัวที่สี่ก็ได้ นะคะเนาะจะเป็นแถวที่สามของมันเองหรือว่าจะเป็นแถวที่สี่ก็ได้ นะคะเนาะอ่ะได้หมดเนาะสามตรงนี้แล้วก็ตามก็แถวที่สี่แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าตัวสะกด อยู่ในแถวที่ห้า ดูนะถ้าเกิดตัวสะกดอยู่ในแถวที่ห้าแถวนี้ ตัวสะกดอยู่ในแถวที่5แถวนี้ นะคะตัวที่ตามนะคะตัวที่ตามจะ มันไม่มีเนาะตัวที่ตามเนี่ยก็จะเป็นตัวในแถวเดียวกันเช่นงองูสะกด ถ้าเกิดงองูเป็นตัวสะกดตัวที่ตามได้ก็คือคอระฆังคอควายขอไข่แล้วก็กอไก่ ดูนะถ้างองูสะกดตัวที่ตามได้ก็คือ กอไก่ขอไข่คอควายคอระฆังถ้าตามอย่างเงี้ยสันนิษฐานไว้ก่อนว่ามาจากภาษาบาลีนะคะถ้ายอหญิงสะกดตัวที่ตามก็จะเป็นจอจานฉอชิงชอช้างชอเชอนะคะถ้านอนเนนสะกดตัวที่ตามก็คือตอปตักทอนมโททอฐานทอพุเท่าอย่างเงี้ยนะคะเนาะก็จะเรียกว่าตัวสะกดแล้วก็ตัวตามนะคะถ้าไม่ได้อยู่ในตารางนี้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าไม่ใช่คำที่มาจากภาษาบาลี นะคะเนาะอ่ะ ดูนะคะเอาเวลา น่าจะไม่ทันนะคะเดี๋ยวครูหยุดแชร์สไลด์ก่อนนะคะเนาะอ่ะเด็กๆม.3 ฟังครูนะคะเดี๋ยวเราเนี่ย ครูจะส่งวิดีโออันนี้ส่งไปให้ตามหลังนะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมีเขียนตอบเล็กน้อยให้เด็กๆเขียนวันที่ นะคะแล้วก็เขียนเนื้อหาที่ครูจะโพสต์ให้นะคะเขียนคำตอบแล้วก็เขียนชื่อตัวเองนะคะแล้วก็โพสต์ในใต้โพสต์นะคะที่ครูจะโพสต์ไปให้เนาะแล้วเดี๋ยวคลิปวิดีโอก็เด็กๆสามารถดูย้อนหลังได้นะคะเด็กๆสามารถดูย้อนหลังได้ผ่านช่องภาษาไทยครูปีใหม่นะคะเนาะครั้งหน้าเราก็เจอกันทุกวันพฤหัส 1 ทุ่มนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะเด็กๆดูแลรักษาตัวเองด้วย